สวัสดีครับ ผมช่องไอ้ป่าน994เนาะวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ เป็นไฟ C8 อันนี้อยู่ในรถเนาะ มืดมาก ครั้งอันนี้คือผ่านฟิล์มแล้วประมาณ เท่าไหร่อ่ะ60ดูในนอกรถ ข้างนอกสว่างนะในรถนี่มืดตึ๊บเลยอ่ะคือ ว่าฟิล์มมืดกับ LED นี่มันไม่ค่อยถูกกันนะครับ มองไม่เห็นเลยอ่ะ ถ้าถามว่าเหมาะสำหรับคนที่ไม่ติดฟิล์มเนาะประมาณสัก30อ่ะน่าจะได้อยู่40 60แบบผมนี่จบเลยเห็นไหมมือถือนี่ดำปี๋เลยดูนอกรถนะ แต่ข้อเสียคือไฟจุดลมส่งลมแสงอะไรไม่ดีเลยฟุ้งไปหมดเลยไม่มีจุดโฟกัสอะไรเงี้ย ก็โดยรวมก็ถือว่า ให้เป็นคะแนนผมให้4จาก10นะ10นี่ <laughs> ไม่โอเคเท่าไหร่ ก็ ใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิปข้างล่างนะครับ และไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ